เปิดบทพระราชนิพนธ์ของพระบาทสมเด็จพระประประมนทีมศรีสินธรมหาวิตรากรพระวชิรเจ้าอยู่หัวเมื่อครั้งยังทรงพระอิสริยศเป็นสมเด็จพระบรมโอรสาธิราชเจ้าฟ้ามหาวชิราลงกรณสยามกุฎราชกุมารที่ทรงพระราชนิพนธ์ถึงสมเด็จพระกนิษฐาธิราชกรมสมเด็จพระเทพรัตนารุสามเจ้าฟ้ามหาจักรีศิลป์สยามบรมราชกุมารีเมื่อครั้งสมเด็จพระกนิษฐาธิราชทรงเจริญพระชนมายุรอบเมื่อวันที่เมษายน พศสองห้าสามสี่โดยเนื้อหาในพระราชนิพนธ์ตอนหนึ่งสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงชื่นชมสมเด็จพระกนิษฐาธิราชว่าเนื่องในปีนี้น้องน้อยของพี่ชายครบรอบประชาชนชาวไทยได้จัดงานและแสดงออกซึ่งความรักต่อน้องน้อยพี่ชายนึกอยากจะทำอะไรเพื่อน้องบ้าง จึงทำให้พี่คิดย้อนไปถึงเมื่อตอนที่เรายังเล็กๆกันอยู่ ขณะนั้นพี่ชายอายุประมาณปีก่อนน้องน้อยเกิดพี่ก็เริ่มจำความได้บ้างว่าบัดนี้เราได้พ้นจากความเป็นลูกคนเล็กแล้วซึ่งก็ได้มีน้องน้อยเพิ่มขึ้นในครอบครัวพี่จำได้ว่าขณะนั้นพี่กำลังนอนเล่นอยู่ก็มีคนมาบอกว่าสมเด็จแม่ได้ทอนงอมีประสูติการแล้วเป็นองค์หญิงพี่ก็ยังจำอะไรมากไม่ได้ในตอนนั้นเพียงแต่มันรู้สึกเป็นสิ่งแปลกใหม่พี่ได้เห็นเด็กตัวเล็กๆนอนอยู่ในเตียงพี่ได้มาดูน้องตัวเล็กๆที่นอนอยู่ในเตียงเสมอเมื่อน้องน้อยโตขึ้นเราก็เล่นกันเรื่อย ที่พี่จำได้คือเมื่อตอนเล็กๆน้องน้อยเป็นเด็กที่บอบบางมากไม่ค่อยชอบเสวยในการเลี้ยงดูคุณพี่เลี้ยงต้องถนอมมากแต่ก็แข็งแรงมีสิ่งหนึ่งที่ติดตัวน้องน้อยและพี่จำได้แม่นคือน้องน้อยเป็นเด็กที่คล่องแคล่วว่องไวและเป็นเด็กที่ฉลาดมีความคิดริเริ่มสูง เมื่อตอนเล็กๆถือได้ว่าเราสองคนเป็นลูกคนกลางทั้งคู่ จึงเป็นเพื่อนเล่นกันมาตลอดน้องน้อยเป็นเด็กที่เชื่อฟังและอยู่ในโอวาทของพี่ๆเสมออยากที่จะมีส่วนร่วมกิจกรรมต่างๆกับพี่ๆเป็นเด็กที่กล้าตรงไปตรงมาซนแบบเด็กๆเท่าว่าไปและชอบเล่นแบบผู้ชายเราได้ตามเสด็จทูลกระหม่อมพ่อสมเด็จแม่ไปตามต่างจังหวัดเมื่อตอนเล็กๆเราก็จะไปเล่นกันหาไม้มาทำเป็นปืนหาของว่างขนมไปปิกนิกกันและสร้างจินตนาการในการเล่นกันแบบเด็กๆในสมัยนั้น น้องน้อยจะเป็นผู้ช่วยที่ดีของพี่ๆช่วยถือของตามไปเสมอยังเป็นผู้ดูแลและเป็นองครักษ์ที่ดีของพี่อีกด้วยไม่เอาเปรียบใครไม่คิดถึงตัวเองก่อนสิ่งที่พี่จำได้อีกอย่างคือเมื่อเวลาเราพี่น้องเล่นด้วยกันเมื่อมีเรื่องหรือเกิดเรื่องขึ้นเราก็จะโดนลงโทษด้วยกันเสมอถึงแม้พี่ชายบางครั้งจะสั่งให้ทำอะไรก็ตามน้องน้อยก็ไม่เคยฟ้องว่าพี่ชายสั่งเลยสักครั้งน้องน้อยเป็นเด็กที่กล้าที่จะเล่นกับพี่ชายด้วยความรักและซื่อสัตย์ไม่เคยเอาเปรียบในพี่น้องเลย